ตรงนี้ดูดิ เผาเลยใช่ไหม โอ้ มาตัวใหญ่ โอ้
Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนฟิชชิ่งที่เบ็ดตก เบ็ดตกปลา FC เฮ้อ วันนี้บังเอียดลากบังหมัดมาให้ลาวเนาะ รถหกก็พามานี่ พานี่ลุงหมัด ลุงหมัดไม่มีคลิปลง FC เออ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ได้ปลาไหม ถ้าไม่ได้บังหมัดอดลาว แต่ถ้าบังหมัดลงกันได้ปลาแน่ FC เข้าไปเลยได้นะ
มีครีมไหม
มีบังหมัด วันนี้บังเอียดก็พาบังหมัดมาจัดแหล่งตัวใหญ่ลาวทุกคน
ลอง ลอง
มันเพราะเราไม่ได้มาหลายปีแล้ว
ใช่
ทีนี้ถ้าว่าเราได้ปลาก็เราเอาหลอบไปฉาด FC เออ เพราะไม่รู้ที่ไว้ทำปรือ พาหลอบให้แม่ยาย แกงเลียงนะครับทุกคน แกงเลียงนี้น่าจะกินหรอยนะ เพราะมันคลักๆ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ผมเองก็ใช้รอกโปรวิรอสเหมือนเดิมนะครับ ของหมัดก็ชิมาโน่วาว่านะ ของเองก็พันร็อกไวเลอร์ ทุย ไม่ใช่ คันก็ Shadow for the Win นะครับ ยังไม่ได้จัดคันใหม่นะครับ
ของหมัดชื่ออะไรนะ
ชิวาโว ชาวาว่า
ชิวาโว ชาวาว่า
ไม่รู้
กูหมาทั้งเพลงเนี่ย
โอเค อย่าพูดมากทุกคน เดี๋ยวหมดเบ็ดได้แล้ว ฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์ แล้วมาตามรับชมเลยทุกคน มา ของหมัด โอ้ย หรอยแล้ว นอนแย้งเลย
ยัง
อ๋อ นึกว่าบินไปแล้ว เห็นก็บังเอียดบินไปแล้วตัวหนึ่ง โอเคทุกคน ไป
บังเอียดลงคลิป
มาทุกคน บุกกันเลย เรามาถึงก็เข้าลงน้ำทันทีนี่เรา หรอย เอาเลย มาจัดเลย เดี๋ยวบังเอียดไปทุบบ่อนู้นเอง
ยับก่อนเลยนะ
ยับไปเลยมา ไม่รู้มา บังเอียดนี่เอาแล้วเลย บังเอียดทุบก่อนเลย มาทุกคน อื้อหือ โอ้ ลงมาตัวถูก โอ้ โลบาท อู้ ตัวนี้ไม่ต่ำแต่ 10 โลมาดู ช่อนหรือว่าเลนวะ ไม่รู้ ไปน้ำบานไปแล้วแต่ว่า เอาตาไม่พัดแต่ 10 โลมาเด้อ ตัวนี้ถ้าได้ เอาตาเชือกบังเอียดขาดแน่ เห็นมันใจเริงมาเด้อ ตกใจหนัก ราดเลย บังเอียดไม่น่าเดินมาตรงนี้เลย FC กดละ อุ้ย มาด มาด กูจะถึก ละลูด โอ้โลบาท โอ้โล ทุกคน โลบาท ถึกนาด เบ็ดกับโหกมาดู โอ้โล เห็นกินมาบ้าเอง มาดเล็กเกินเล็กเกินแต้มแรก เต็มปากกับทวิน ทุกคนเล็กเกินเล็กเกินแต้มแรก กัดให้สาย3 วิวัด วัดเลยเต็มปากเลยทุกคนดู ตัวเล็กจิ๋วฮะ ได้ตัวเล็ก เล็กจิ๋วเราไม่เอาเราปล่อยนะทุกคนเล็กเกิน แต่ไม่ลาวนะดูนะทุกคนทวินต้มน้ำรอเต็มปาก วัดแบบชื่นใจช้าๆ สวย สวยงามน้องๆเดี๋ยวก่อนเราจะปล่อยเราขอวัดอีกตัวก่อน โอ้โหใหญ่กว่าปากเลย กินไม่ได้ไงทุกคน ตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวขอดูอีกตัวก่อนอย่าเก็บลงไป อย่าเก็บลงไปก่อนเดี๋ยวได้ตัวเลย อยู่งั้นก่อนไม่ต้องลงไปก่อน หรือว่ามาผิดเวลาวะ หน่อยทุกคน ไม่ขอบเลยบ่ ปั๊บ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 พัดลึง ไม่ขอบ อย่าบอกว่าได้ตัวเล็กตัวเดียวนะ อันนั้นขึ้นมาจิบแล้วทุกคน ปลาอะไรวะขึ้นมาจิบชะโดไหมวะ วังนี้มีชะโดเหรอมันไม่ใช่มั้ง ไม่น่าใช่ชะโดนะทุกคน โอ้ ดึงเลยบอกว่ากลับมาทำไมถึงว่า ตีเลยไม่ได้ก็เราย้ายหมายเลยทุกคน ไม่นะ ไม่หรูหราเลยนะทุกคน ไม่จุ๊บจับจุ๊บจับเลยนะ ตรงนี้ดูดิ เผาเลยใช่ไหม โอ้มาตัวใหญ่โอ้ลอยแล้วทุกคนจากนี้โอ้โหได้แล้วทุกคน ไม่เสียตัวแล้วบังเอียด นี่ตัวใหญ่ของจริงมาดโอ้โหทุกคน สายเติบ ตัวโอ้ยหลุดพอดีทุกคนโอ้โหถึกหนักตัวนี้ ไม่เอา gripper มาด้วยบังเอียด โหลทุกคนถึกจริงตัวนี้ ไซส์ไหนทุกคนนี้ ทุกคนตัวนี้ไซส์ไหนอะ ทุกคนดูบังเอียดวัด ให้สายมันนะทุกคนดู โอ้โหทุกคน ตัวนี้ไซส์ไหน ดูกันเอาเอง บอราเฮลทุกคน กับทวินนะครับทุกคน บอกแล้วไม่ลาวเป่าวันนี้หมด โอ้โห หลับบ้านเลยน้องๆ ไป ได้แล้ว เติบเลยทุกคน ตั้งไว้ก่อนตัวเติบ น่าจะโลนะทุกคนมีโลนะ ดูทุกคนเติบหนัดไม่อยากจะพูด ใหญ่กว่าที่เมียเคยได้นะ นี่ทุกคน ใหญ่หนัดมันกัดจนได้ทุกคน มาเอาจนได้ผมเห็นว่า บอกแล้วว่าพาให้แม่ยายต้มยำนะทุกคน ทุกคนดูเอง บราเฮลเลยทุกคน หวัดติดนะแต่ว่าเงียก็เก็บมาทันนะ ถ้าเก็บไม่ทันผมมาได้ฮือ งอด บอ ตัวเติบไปทุกคนไปคลิปบอกแล้วมองตัวเติบตัวเดียวนี่ไปคลิปเลย หลุดพอดี FC ไป เห็นเป็นคลิป ระหว่างเดินข้ามพันนี้ถ้ามันหลุดก็เป็นไอ้นู้นของมัน เป็นบุญของมันแต่ไม่หลุด มาทุกคนมาด นี่
ยอมแล้วว่ะ
มาด
พอแล้วคลิปนี้มันเนี่ย
ตายที่มันขี้มัน ตัวนี้พอเราไปต้มยำนะทุกคน เติบหนัดน้องหมัดดักรูได้มั้งหมัด
ไม่เห็นได้สิ่ง
นะ ขึ้นเลยยัง
มั่ว
เนี่ยกดตรงนี้ก่อนจิ้มลงไปทิ้ง ขึ้นไหม ของจริงนะ โอ้โหตัวเติบทุกคนดู โอเคคลิปนี้ก็มีมากชอบกดไลค์แชร์เคดู subscribe แล้วพวกมึงอย่าได้มาในวิดีโอวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ